ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทั้ง Facebook Fanpage และช่อง YouTube ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์เราโดย X สายลมวันนี้มีเมนูเนื้อผัดน้ำมันหอยนะครับ สำหรับวัตถุดิบของเมนูนี้ก็จะประกอบไปด้วย เนื้อ ต้นหอม หัวหอม แป้งมัน ผงฟู ซอสน้ำมันหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ ผงปรุงรส และน้ำตาล ทำการหั่นและซอยหอมใหญ่และต้นหอมกันเลยนะครับ จากนั้นจะมาทำการหมักเนื้อกัน ผงฟู ซอสน้ำมันหอย ซอสปรุงรส ซีอิ๊วดำ ทำการคลุกเคล้า ยังไม่หมดนะครับ เรายังเหลือ แป้งมัน คลุกเคล้าส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันเลยนะครับ จากนั้น นำเข้าตู้เย็น หมักข้ามคืนยิ่งดีนะครับ เนื้อจะได้นุ่ม จุดเตาตั้งกระทะกันเลย ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ จากนั้นนำเนื้อที่เราหมักใส่ลงไปผัดเลยครับ ไม่ต้องใช้ไฟแรงมากนะครับ ใช้ไฟกลางๆ จากนั้นเติมน้ำลงไปเลยครับ เรามาปรุงรสกัน ผงปรุงรส น้ำตาล และพริกไทยป่นครับ ชิมรสให้ได้ที่ ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยครับ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยนะครับ สุดท้ายท้ายสุดเพิ่มความหอมและสีสันของเมนูนี้ด้วยต้นหอม เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เนื้อผัดน้ำมันหอย พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจทั้ง Facebook Fanpage และช่อง YouTube สำหรับวันนี้สวัสดีครับ